อ่ะโอเคสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในด้านของเกม Excalibur Unlashed ครับเกมที่ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีคนเล่นเลยนะมีแต่กูเล่นคนเดียว อ่ะ ไปดูได้เลยนะไป search ใน YouTube ครับว่าว่า <laughs> ไม่มีใครทำเกมนี้ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเกมนี้มันเล่นง่ายมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็คือถ้าเราได้ดาบปักสองเนี่ยปิดหน้าปิดหลังจะเข้า scatter นะท่านผู้ชมครับ เอาทุน สองพัน ลุยเลยกว่า เข้าง่ายอยู่เกมนี้ไม่ได้ยากเลยครับ อืม แต่พอกูเล่นนี้ไม่รู้จะเข้าง่ายเข้ายากแค่นั้นแหละนะประเด็นนะ อ่า ชอบเล่นจริงๆเกมนี้เป็นหนึ่งเกมในดวงใจของผมเลยนะนี่ไงทุกคนครับเข้า scatter แล้ว ปั๊บเขาให้ คูณสองครับ ไม่ได้ยากครับแล้วก็เกมนี้ถ้า มันติดเพาทั้งสามอ่ะมันจะได้ free spin อีกหนึ่งดอกนะทุกคนครับเอาดูครับ นี่ครับถ้าได้สามปุ๊บได้ free spin อีกหนึ่งบวกหนึ่งมา นี่ครับ คือไม่เล่นได้ไงนะ เออไม่มีคนเล่นได้ไง อาจจะเป็นแบบลูกบลักมันดูไม่ค่อยดีนะแต่ส่วนตัวผมชอบอยู่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ free spin อีกหนึ่ง bet สิบไปลูกไป เอาหน่อยโชว์หน่อยเรียกแขกหน่อยเว้ยให้คนมาเล่นเกมนี้กันหน่อยครับท่านผู้ชมเอาแล้วเต็มแผงมา หนึ่งดอกครับ อืมน่าจะไม่หนักนะ free spin ยิ่งเยอะยิ่งดีครับทุกคนครับเพราะว่า ตัวตัวดาบเนี่ยมันจะคูณนะนี่ครับได้หนึ่งเพาแล้วก็จะคูณได้หนึ่งเพาแล้วคูณครับ ปึ๊บข้างหน้าคูณสี่ข้างหลังคูณห้าครับ อืม ลุยไป ลุยไป ปั๊บ อืม แตกมาห้าร้อยคนก็ไม่ดูดิ อ่ะ <laughs> มึงเอาเยอะๆกว่านี้เลย ไม่ <laughs> เป็นไรครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามัน มันได้เรื่อยๆนะเอาไป สามสิบแรกก็เข้า scatter แล้วครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานที่ไม่ได้เล่นมานานก็คือคนไม่ดูนะ <laughs> ผมเลยไม่ไม่ได้เล่น <laughs> อันนี้เล่นตามใจฉันแล้วกัน ไปครับ bet เกลือทิ้งหน่อยแล้วกัน สักสิบรอบ มีซื้อ free spin ด้วยนะสำหรับใครปั่นไม่เข้าลองดูครับ คูณแปด นะครับ bet สิบเหมือนเดิมสัก สิบแล้วกันรอบนี้ยิงยาวไปเลยครับ สิบโอ้ยี่สิบเลยเหรอไม่มีสิบสองเหรอวะโอ้โหแพงเกินทุกคนครับโอ้แพงมากแพงมาก อืม เอ้ายี่สิบแล้วกันเนาะ ผมจำได้ว่า เดี๋ยวลมขึ้น <laughs> ลมขึ้น กูจะเลย <laughs> ก็คือผมจำได้ว่า มันมี bet สิบสองอยู่นะนี่มาไหลไปยี่สิบเลย โอ้โหปรับน่าจะปรับเหมือน pg นะ ทุกคนครับน่าจะปรับเหมือน pg แล้วตอนนี้ อ่าสามสิบครับไหลไปเรื่อย ลอง bet ร้อยดูนี่เพื่อจะเข้า bet ร้อย ดูง่ายมากครับเกมนี้นะท่านผู้ชมครับดูง่ายมาก ดาบปักปิดท้ายครับเปิดท้ายปิดท้ายเข้า scatter ครับ ไป bet เจ็ดสิบ อืม เสียบกระเป๋งโอ้โหเริ่มหนึ่งพันแล้วเดี๋ยวใจเย็นหนุ่มใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูกองมาสองพันนี่หว่า หรือว่าพันหนึ่งวะ เอา หมื่นซะแล้วกู ซื้อไหมผมว่าผมซื้อดีกว่าโอ้โหอยากซื้อ bet สิบว่ะ ขาดอีกนิดนึงลองลองปั่นไหมลองปั่นเผื่อได้ มาแปดร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชม <coughs> อ่ะ อัพคอย ตามเสียบ ยังวะ ยังวะ รอบนี้น่าจะโดนท่านผู้ชมนะ <laughs> โอ้ว่าจะมาโชว์เกมลูกรักสักหน่อย เออทำเสียหมาอีกแล้ว นะทำเสียหมาอีกแล้ว โอ้โหปั่นไม่ขึ้นเนี่ย scatter ก็เริ่มยากแล้วครับ เอ๋ เปิดตัวมาอย่างสวยท้ายเกมมาอย่างหมา เออ เอาเอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาลูกเอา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  เอา พ้นแล้วทีนี้พ้น limit แล้วครับเกินเกินเกินที่กูจะควบคุมแล้ว โอ้โหเอา สิบแล้วกัน ไหลไปเรื่อย อืม ไป โอ้ยอีหนูตัวแพง ตัวแพงสุดของเกมนี้ก็เป็นอีหนูเขียวนะ ไป สิบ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 อ้าวเข้ามา bet สอง เข้า bet สอง ไอ้ช่วยหน่อยเว้ย ช่วยหน่อยเว้ยลูกไป ช่วยหน่อย กู้หน้าคืนมาหน่อยครับ ปึ๊บมาได้หนึ่งสปิน ดูง่ายทุกคนนะดูง่ายครับ ไม่ยากครับไม่ยากมือใหม่ก็มาเล่นเกมนี้ได้ครับ อืม คือผมมันดวงซวยจริงอะนะท่านผู้ชมเนาะเออ bet สิบแม่งก็แตกมาห้าร้อยว่ะ นี่ช่วงเวลาที่ผมเล่นครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับ ไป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  <coughs> ยังไงเนี่ยอุ้ยเหลืออีกเหลือห้า spin เหรอวะอุ้ยมารัวๆเลย ไม่มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ไม่มีลุ้น โอ้โหมา คือ free spin แทบไม่ลดนะไม่มาสามเพารัวๆเลย เอาเว้ยเอาเว้ย bet สองก็มีความสุขได้ อ่า นี่ครับมาอีกแล้วสามเพาโอ้โหไม่ลดจริงๆเออ อีกหนึ่ง spin ใหม่โอ้โหปั่นได้ยาวเอาอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคูณแปดเอาแล้ว ปึ๊บ อืม ปลาลัวครับรอบนี้ตัวหนักที่สุดหมานหมาน โอ้ยยี่สิบเจ็ด เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย โอ้ย บวกหนึ่ง spin เงี้ย คูณสิบว่ะ ดูดิมันจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ ปึ๊บ เฮ้ยยังได้อยู่ครับได้อีกรอบนึงได้อีกรอบนึง อ่ะท่านผู้ชมครับได้อีกรอบนึงเออ จึ๊บ โอ้ยหกร้อย ก็ยังดีก็ยังดีกว่าจ่าย bet สิบอ่ะ <laughs> เออขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ นะ เล่นได้เกมนี้อ่ะเล่นได้ไม่ได้แย่ครับ ก็หาง่ายอยู่ครับ free spin ไม่ได้ยากฮะ แต่อย่าไปทะลึ่ง ทะลึ่งตึงตัง bet สูงสูงนี่แย่เลยผมไปทะลึ่งไงท่านผู้ชมเนาะ เออโดนเลย ดูครับแตกนอกมาอีกหนึ่งดอกนี่จะขึ้นมาพันหนึ่งนะจากเหลือประมาณร้อยกว่าๆเนาะ อืม เสียบมาปังเลย นี่ เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว อืม ไม่รู้ว่าคนดูจะถือดูถึงตอนนี้ไหมเนาะเฮียแบบกูไป ไปว่าว <laughs> ไปว่าวกาโชเหนือ เออกาโชเหนือปุ๊บโดนปั๊บเลยครับ เปิดคลิปมาก็สวยแบบแล้วก็หลังจากนั้นก็โดนเล่นตลอดเลยนะ เออ มาตรงนี้เข้าฟรีสองทีติดครับ ขอเน้นๆหน่อยสามเพามาเน้นๆว่าไง อืมรอบนี้น่าจะยากครับ รอบนี้ถ้าจะยากมาแล้วหนึ่งนะเพิ่มสปินมาหน่อย ตอนนี้คือต้องเลี้ยงต่อคูณเรื่อยๆเลี้ยงไปครับ อืม มาครับ อัพ โอ้โหทะลุหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ยคิงเนี่ย <laughs> ได้ free spin หน่อย รอบสุดท้ายท่านผู้ชมครับดาบเสียบมา ทั่วอยู่ ทั่วอยู่ครับทั่วอยู่เท่าไหร่เนี่ยร้อยเก้าสิบแปด ปั๊บ อืม โอ้ยลมดันอีกแล้วกู เออเออจะเลิกจะเลิก เออ พันสอง มาว่ะ ปั่นไปปั่นมาขึ้นมาอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมครับ โอเคอยู่ เดี๋ยวนะ bet สองก็แตกมาประมาณหกร้อยครับก็ bet สามแตกมาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ แต่โดยรวมคือมันได้กำไรหมดเลยนะอ๋อท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวละครกูขึ้นก่อน อ่านี่ไง คือมันได้กำไรหมดเลยนะนี่เจ็ดร้อยร้อยเจ็ดสิบแตกมาหกร้อยแต่นี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ <laughs> กูลืม เอา bet ห้าแล้วกันครับท่านผู้ชมมา สิบ spin หลังจากนี้ผมว่าน่าจะเข้ายากเลยนะเพราะมันเข้ารัวมากๆแล้วอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าอีกแล้ววะโอ้โหมารัวจริงไว้เกมลูกรักไป อ่ะอ่ะป่วยไม่หยุด ป่วยไม่หยุดไป มาอีกแล้วครับพี่น้องหมานหมานว่ะ นี่ ของดี โดนกูดิอืมไป นกฮูกบิน โดนเข้าไปหนึ่งซวบครับได้มา free spin เลี้ยงตรงคูณก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไง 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 อืม คูณสักแปด คูณสักแปด เออ สวยอยู่ เป็นห้ารอบนี้ ปั๊บ นี่ คนมันเสียนะครับพี่น้อง ไอ้ ปึ๊บ โอ้โหพอพูดเซียนปุ๊บแม่งหายเลย นะ <laughs> ลองลองเงียบๆดูดิเผื่อแม่งเกมมันได้ยินนะอ่า อืม โอ้โหรอดไหมวะไม่รอดว่ะ สุดท้ายมาขอดอกหนักๆเลยสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ยึบ โอ้โหไม่ได้อย่างที่หวังก็ไม่เป็นไร เอา ถือว่ามาเล่นให้ดูครับกับเกม Excalibur Unlashed นะครับท่านผู้ชมนะ อ่า พกตุนมา หนึ่งพัน กำไรเจ็ดร้อยก็ได้อยู่ครับเล่นขำๆใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลยครับผม